GS1 Thailand จัดประชุมใหญ่ GS1 Barcodes เชื่อมโลก เชื่อมเรา สู่การค้าสากล สถาบันรหัสสากล สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือ GS1 Thailand จัดงานประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิด GS1 Barcodes เชื่อมโลก เชื่อมเรา สู่การค้าสากล ณ ห้องประชุม Royal Maneeya Ballroom ชั้น M โรงแรมเรเนซองส์ กรุงเทพ ราชประสงค์ เพื่อสะท้อนบทบาทของมาตรฐานบาร์โค้ดสากล ในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมไทย พร้อมยกระดับความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ท่ามกลางเศรษฐกิจดิจิทัลที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว นายเกรียงไกร เธียรนุกูล ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือ สออท กล่าวว่า สออท มุ่งผลักดันให้เกิดการยกระดับอุตสาหกรรมจากอุตสาหกรรมเดิม หรือ First Industry สู่อุตสาหกรรมแห่งอนาคต หรือ Next Gen Industry ผ่านแนวทาง สี่ Go ได้แก่ Go Digital and เอ ไอ การยกระดับภาคการผลิตด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลและปัญญาประดิษฐ์ Go Innovation การสร้างผู้ประกอบการจิ๋วแต่แจ๋วด้วย